บันทึกภาพได้นะ
ได้ได้ครับเอาเลย
แล้วได้มาจากไหนอ่ะ
น้ำเมา
คือได้มาจากห้อยหรือผมมาจากไหนมันเผื่อ
มันอยู่ในห้อยตาย
อยู่ในห้อยเลย
ครับ มาผมคืนนั้นไปเที่ยวเล่ลูกกุ้งนั่นเอง
อืม
ไปพบนั่นไงเนี่ย
มันอยู่ในห้อยอะไรอ่ะ
ไอ้ ห้อยนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ใจรู้จัก
อ๋อคือปนี้เบื้องต้นถ้าอะไรจากสายตาอะไรโดยกองอะเนาะแต่ว่าเรา
ครับ
ประสบการณ์เดี๋ยวแรมาหรือว่าทำตรงนี้มานั้นพอจะมองได้ในเบื้องต้นแต่ว่าจะให้ฟันธง100%นั้นมันไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าอะไรจากเบื้องต้นนี้คือยังไม่ใช่
อืม
ยังไม่ใช่มันน่าจะเป็นลูกแก้วหรือว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าอะไรจะเป็นหินหรืออะไรก็ไม่แน่
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่เนื้อมุก ถ้าว่าเนื้อมุกนี่มันต้องเป็นแคลเซียม มันต้องเป็นชั้นแนเคอร์ มันจะคนละเนื้อกับเนื้อหิน
อืม
หินกับมุกมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเบื้องต้นถ้าอะไรจากสายตานี่ ยังไม่ใช่ไข่เนื้อไข่มุกยังไม่ใช่มุก แต่ถ้าว่า ยังไม่สบายใจหรือว่าอยากที่ไปตรวจต่ออยากที่ให้รู้ว่ามุกแท้ไหม
อืม
แนะนำให้ไปตรวจที่ GIA สถาบันวิจัยได้เม็ดขนาดนี้ค่าตรวจก็อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นแต่ถ้ามานึ่งมาได้ตรวจมาแล้วว่าไม่ใช่เป็นห้อยมุกนะก็อยู่ที่ประมาณ3,000 ถึง 4,000ค่าตรวจ แต่ถ้าเป็นมุกธรรมชาตินะมันจะอยู่ว่าที่หมื่นกว่าบาทแต่เบื้องต้นถ้าผมแล่นั้น ยังไม่ใช่เนื้อมุกที่
อืม
แต่ถ้าว่าเราเรียกว่าเป็นเนื้อมุก เราก็จะบอกว่าเป็นเนื้อมุกประมาณ 90% แต่ว่าไม่ได้บอกว่า100%
ครับ
แต่ว่าเมื่อเนื้อนี้นั้นมันเหมือนลูกถ้าว่าภาษาบ้านๆก็คือ อะไรบิเลียดแก้วอะไรนี่แหละประมาณเนื้อหินเนื้อแก้วอะไรนี่แหละแต่ถ้าว่ามุกนั้น มันจะต้องเป็นแคลเซียม เหมือนกับควันมันได้นี่แหละมันจะต้องมีชั้นในคือของมันซึ่งนี่มันจะเป็นแบบ เป็นแบบหินเป็นแบบลูกแก้ว
อืม
ซึ่งแบบนี้ถ้าว่า เป็นมุกจริงนั้นถ้าว่าเป็นมุกจริงถ้าว่าเป็นสีนี้นั้นราคามันจะมีแต่ไม่ค่อยมากถ้าว่าเป็นสีส้มเป็นสีเหลืองเป็นสีออก ส้มๆมันเป็นลายไฟ
อืม
และเมโลนมันจะราคาสูง
อืม
แต่ตอนนี้นั้นไม่ว่าออกมาจากห้อยอะไรมันจะมีหลายสายพันธุ์บางทีมันออกมาจากห้อยสันขวานมั่งห้อยแข้งมั่งห้อยแมงโขมั่งจะไม่ค่อยมีราคาแต่ถ้ามีราคาคือต้องเป็นหมุก
ใช่ใช่
ห้อยโค้งเมโลเพิร์ลสรุปว่าเบื้องต้นที่ได้ออกมาให้แลเบื้องต้นนี้นะคือว่าในมุมมองของผมในประสบการณ์ที่มองนี้แลนี้ยังไม่ใช่เนื้อมุก นั่นแหละประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเรายังไม่สบายใจก็สามารถ ส่งไปตรวจต่อได้ บางทีสิ่งที่ผมพูด อาจจะ ผิดก็ได้
อาจจะ ใช่
บางทีพอไปตรวจถึง ทางสถาบันทางห้องแลบ วิทยาศาสตร์ก็ตรวจออกมาว่าเป็น มุกแท้ธรรมชาติขึ้นมานี่ เราก็ต้องอิงตามนั้น
ใช่
มันก็เหมือนกับโฉนดนั่นแหละใช่ไหมว่าเรามีหลักฐาน
อืมใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้ นั่นแหละนี่คือเบื้องต้นแต่ว่า ได้เลยนะโอเคเข้าใจตรงกันไหมไม่ผือนะแต่ว่าเก็บไว้ได้ถ้าว่าไม่ตรวจต่อเก็บไว้ได้
แล้วพอรู้